เพื่อนใน เฟซบุ๊ก ร้องเรียนผ่านทางแฟนเพจข่าวป๋าแหง็มทุกวันยาวเป็นหางว่าวครับว่าจังหวัดสมุทรสงครามเดือดร้อนน้ำประปาไม่ไหลบ้างไหลช้าบ้างแม่น้ำแม่กลองก็ไหลผ่านทำไมจึงเป็นเช่นนี้ครับ จู่โจมกปภสมุทรสงครามจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศสมุทรสงครามมีปัญหาน้ำประปาไม่พอใช้ได้อย่างไรครับนายภูทองดวงเลิศผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมุทรสงครามบอกว่าเป็นไปแล้วครับเพราะที่นี่ไม่มีน้ำดิบในการผลิตน้ำประปาต้องอาศัยน้ำประปาจากจังหวัดใกล้เคียงครับ
คือเรารับน้ำอยู่สาม สามสี่ที่นะครับหนึ่งน้ำมาจากอำเภอปากท่อราชบุรีสองน้ำมาจากสมุทรสาครสามน้ำมาจากไอคอมธารากรณีที่พื้นที่ที่มีปัญหาก็คือ ตำบลแหลมใหญ่ ยี่สารคลองโคนท้ายหาด
จังหวัดสมุทรสงครามเป็นปลายน้ำครับถ้าน้ำจากจังหวัดต้นทางต้นน้ำขาดมีปัญหาก็จะกระทบกับผู้ใช้น้ำภายในจังหวัดสมุทรสงครามทันทีครับ
จุดไหนจุดหนึ่งที่มีปัญหาสมมติว่าไฟดับ มันก็กระทบ แล้วก็แรงต่ำที่ โพธารามมีปัญหาเราก็กระทบ เราเป็นปลายน้ำยังไงก็โดนโดนอยู่ดีเพราะเราไม่มีน้ำดิบที่จะผลิตน้ำประปาเราต้องไปเอาเอาน้ำที่โพธารามตรงบ้านหม้อน่ะส่งมาระยะทางมันก็ ประมาณห้าสิบกิโลครับมันไกล
พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสงครามเข้าใจตามนี้นะ จู่โจมการแก้ไขปัญหานายภูทองดวงเลิศผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาสมุทรสงครามชี้แผนที่ให้ดูจุดวิกฤตต่างๆในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็พาลงพื้นที่ไปดูวิธีการแก้ไขปัญหาครับวิธีการก็คือใช้รถน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคดูดน้ำจากท่อเมนคือท่อดับเพลิงสีแดงๆนี่แหละครับดูดน้ำเข้าไปในรถเปรียบเทียบง่ายๆก็คล้ายกับเครื่องปั๊มน้ำตามหมู่บ้านต่างๆนั่นแหละครับอันนั้นใช้เฉพาะบ้านหลังเดียวแต่วิธีการที่คุณภูทองใช้คือดันน้ำประปาลงไปที่ท่อจ่ายน้ำที่อยู่ใต้ดินเนี่ยครับเพิ่มปริมาณน้ำเพิ่มแรงดันน้ำน้ำก็จะพุ่งตรงไปยังผู้ใช้น้ำทันทีครับจากนั้นก็ประสานกับอบต.ผู้ใหญ่บ้านก็จะช่วยประชาสัมพันธ์แจ้งชาวบ้านเปิดน้ำใส่ตุ่มให้เต็มจะได้มีน้ำไว้ใช้ครับเรียกว่าไม่ต้องตระเวนแจกน้ำแต่เพิ่มแรงดันและปริมาณน้ำลงไปในท่อประปาครับ
สองอันที่ดูด
สองอันนี้ดูดนะฮะ
อ่า
ดูดเข้ามาในรถ
อ่าดูดเข้ามาดูดเข้ามาดูดเข้ามา
ดูดเข้ามาในนี้
อ่าดูดมาที่เสร็จแล้วก็มาจ่ายออกทางนี้ จ่ายจ่ายจ่ายตรงนี้แล้วไปเข้าตรงนู้น
นี่นี่นี่คือคือคือตัวจ่าย
อ่านี่นี่เข้านี่เข้านี่นี่นี่
คือจ่าย
เริ่มตรงนี้เนี่ยเนี่ย
นี่ดึงออกมานี่จะเป็นอะไร
ท่อท่อเมนอยู่ข้างล่างไง
ว่าจะเปิดดูสักหน่อยไม่ดีกว่าเพราะแรงดันน้ำแรงมากๆเสียดายน้ำครับทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงทั้งหมดก็เป็นแค่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและเมื่อไหร่ชาวจังหวัดสมุทรสงครามจะมีน้ำใช้เป็นปกติครับ
แต่เดือนหน้าเนี่ยคงจะจ่ายปกติเพราะว่าบริษัทไอคอมธาราที่จ่ายน้ำเข้ามาในพื้นที่ตอนนี้ได้ปรับปรุงระบบผลิต เรียบร้อยแล้ว
พรุ่งนี้จะบุกจู่โจมโรงผลิตน้ำแอคคอมทาราตำบลแพงพวยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีที่ผลิตและส่งน้ำประปามาให้ชาวจังหวัดสมุทรสงครามใช้นะครับ ฮีฮีฮาฮาปานนากระปังแหงมกระทรวงแรงงานจับมือกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำรวจความต้องการผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้มีงานทำมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับคุณเทียนรัตน์นวมวัฒน์รองปลัดกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยนายปรเมธีวิมลสิริปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ลงพื้นที่ชุมชนคูในกิมสามเขตดอนเมืองพบปะพูดคุยและสอบถามความต้องการของผู้ประสบปัญหาด้านแรงงานจากโควิด สิบเก้า งานเงินเท่านั้นนะครับที่จะพิชิตโควิด สิบเก้า ได้สองกระทรวงทำงานเชิงบูรณาการชาวบ้านอย่ามัวโอเอล่ะอยากได้อะไรก็บอกเจ้าหน้าที่เขาไปนะครับทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกระปังแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน